ครับสวัสดีครับพี่น้อง ครับวันนี้บ่าวโชคมาอัปเดตเมล่อนครับ เมล่อนสีดาเมล่อนฟาร์มนะครับฝากติดตามน้ำเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ไหวหน่วยเรียบร้อยครับเดี๋ยวบ่าวโชคพาเบิ่งครับ นี่ครับ ต้นหนึ่งเพิ่นจะเอาไว้ประมาณหนึ่งลูกเต็มที่กับสองลูกครับเอาไว้บ่หลายเด้อพี่น้อง คือฟาวเฮ็ดฟาวแล้วนะครับ ครับบ่ได้เฮ็ดดนบ่ได้เอาหลายครับ ครับปีใหม่ก็ได้กินแล้วครับก็ฝากติดตามสีดาเมล่อนฟาร์มครับ เพื่อนก็ส่งทางออนไลน์พร้อมนะครับ ครับก็มีพี่น้องเพิ่นถามมาอยู่ครับว่า คือปลูกกลางแจ้งได้ครับ มันแมนบ่ครับใส่แบบบ่ได้ใส่สารพิษนะครับ มันก็มีวิธีอยู่ได้ครับพี่น้อง คืออยู่นี่เพิ่นได้เครื่องไม้ GAP นะครับครับในการควบคุมแมลงของเพื่อนนะครับ อันดับแรกก็คือระยะเวลาในการปลูกนะครับ เพิ่นสิบ่เอาไว้หลายครับนี่ครับ สูงประมาณเมตรกว่าครับ เพิ่นจะ เด็ดออกเลยครับ คือบ่ให้มันเจริญเติบโตไปใส่เวลาโดนนะครับ เพราะว่าหยังครับ เพิ่นก็เอาแค่นี้นี่ครับ เพิ่นก็เอาแค่ลูกสองลูกนะครับ อันนี้ครับ ต้นหนึ่งก็เอาไว้แค่ลูกเดียวสองลูกนะครับ ก็บ่จำเป็นต้องเอาไว้เง่าประมาณนั้นครับ เอาไว้แค่ประมาณเมตรกว่าเฮาก็เด็ดปลายเลยครับบ่ต้องให้มันเจริญเติบโตนะครับ ช่วยลดเวลานะครับ พอลดเวลาแล้วพวกแมลงนะครับแมลงมันก็บ่ทันได้ลงหลายประมาณนั้นครับ ส่วนในการฉีดป้องกันนะครับ เพิ่นจะเอาน้ำส้มควันไม้ เป็นยี่ห้อของ TPI นะครับ ต้องยี่ห้อ TPI นะครับ กความเข้มข้นของแต่ละยี่ห้อมันก็แตกต่างกันได้ครับพี่น้อง ครับในคลิปนี้ก็เอาสาระนะครับมาให้พี่น้อง ในเรื่องการดูแลแมลงครับ ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง งามๆครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยกับให้ทางสายยางครับ เป็นระบบน้ำหยดนะครับ นี่ครับมันก็มีบ้างครับ เป็นแมลงเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันก็อยู่ในระยะเวลาที่เราควบคุมได้นะประมาณนี้ครับ ครับ ถ้าสมมุติว่าเอาหน่วยไปอีกนะครับหนึ่งสองนี่ครับมันจะบ่ได้คุณภาพได้ครับบัดนี้แล้วก็มันจะยืดเวลาไปอีกครับ ใส่เวลาโดน แมลงก็อาจจะลงได้ประมาณนั้นแหละ ครับงามๆพี่น้อง ครับนี่ครับบ่าวโชกับทายไปแล้วครับคลิปเก่า คือเพิ่นกับใส่กิบ นี่ครับ พันเสือขึ้น ครับปีใหม่เจอกันแน่นอนครับ บ่าวโจก็จะมาอัปเดต เพิ่นก็ส่งทางออนไลน์อยู่ครับ ติดตามเพจสีดาเมล่อนฟาร์มไว้ครับ ถ้าบ่ได้อยากซิม เมลอนนะครับปลอดสารครับ ปลอดสารนะครับ พี่น้องก็ ติดตามได้ครับ ก็เป็นการป้องกันแบบ ง่ายๆนะครับ ครับเห็นแล้วก็สะออนครับพี่น้อง ครับขอบคุณครับ